ดูดวงชาวราศีพฤษภ ใช่หรือไม่ นางอดีตชาติรออยู่ ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่าน มีใครบางคนรอคอยท่านมานานแสนนาน โชคชะตามีดปักตรงกลางใจ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี การมองการไกลถึงอนาคต การปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ใครบางคนจะเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาเล่าเรื่องต่างๆ ตกตำแหน่งไฮพิเทศด้วยอำนาจบุญกุศลวาสนา ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาในหัวมีแต่เมฆหมอก ในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามานำพาซึ่งโชคลาภบุญบารมีวาสนา มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น เพราะฉะนั้นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอัศวินส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในหัวมีเต็มเมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินตกตำแหน่งเอเมอรัลด์ นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นถือดาบตั้งขึ้น ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดการสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเดอะฟูล ใครบางคนเข้ามาประจบประแจงเข้ามาเอาอกเอาใจทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบบุญกุศลวาสนาเข้ามาตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ จะนำพาซึ่งโชคลาภ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาการปกปิดซ่อนเร้นการแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาจะบังเกิด ใครบางคนจะทำให้ท่านเกิดความคล่องตัวเกิดความสุขสมสมหวังดังใจหมายมันเกิดความแช่มชื่นราบรื่นอัศวินถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารมีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ถึงแม้มีดดาบจะล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแต่ว่าท่านจะต้องริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทันทีทันใด นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งบุญ การปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้น จะเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านจะได้เห็นหนทางสว่าง นะครับเห็นในสิ่งที่ใช่นะครับรู้ว่านางรอคอยมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ว วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสเงินโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะส่งมอบถ้วยทอง การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด นะครับผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน นะครับผมได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดี การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับผมตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์บริวารของท่านนะครับจะส่งมอบถ้วยทอง บริวารก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายใครก็ได้นะครับ จะส่งมอบถ้วยทองก็ให้โอกาสทองให้แก่ท่าน จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้เจอในสิ่งที่ดีเจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่เป็น นะผมการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ฟ้าผ่า The Tower เปียงนะครับผมเจ็บปวดเรื้อร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น ใครบางคนพยายามเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของท่านแต่ว่าท่านไม่ต้องการสิ่งนั้น พยายามปิดกั้นให้เขาออกไปข้าพเจ้าไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด อัศวินขี่ม้านะถือดาบประหารศัตรูหมู่มาร ดวงชะตาแบบนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ใครบางคนจะส่งมอบถ้วยทองและทำให้ท่านนะนำพาให้ท่านไปสู่การลื่นเริงสังสรรค์ นะครับแต่ว่าจะได้ค้นพบได้เจอกับเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาตามติดทำให้ท่านอึดอัดย่ำแย่ อัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาแล้วตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้ค้นพบได้เจอข่าวดี รับเหรียญใหญ่ก็เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะได้ค้นพบ นะผมได้เจอครับอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองมาก็แปลว่าโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาไม่หยุดหย่อน ตลอดชีวิตนี้จะมีแต่ข่าวดี นะครับการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปลผันการพัฒนาอย่างก้าวโดดการพลิกเปลี่ยนพลิกถ้วยทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ตกตำแหน่ง The Sun ครับผมเทพเทวดาฟ้าดิน The Sun ปักธงรอแปลว่าซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินโอกาสทองเข้ามาแล้ว ดวงชะตาเปิด ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้อง ครับและดวงชะตายังโดนบีบบังคับให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือก อย่าเลี้ยวหลังหันกลับมาครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้มองการไกลถึงอนาคตมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายและในช่วงชะตาท่านต้องมีเกณฑ์หนึ่งครั้งในการตัดสินใจอย่างน่ากลัว นะผมการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนะครับผมท่านจะแบกจนทนไม่ไหว อึดอัดอดทนอดกลั้นมานาน นะครับผมแต่รายได้จะสูงเป็นพิเศษจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยหลังต่อแต่นี้ไป เทพเทวดาฟ้าดินจะนำพาซึ่งข่าวดีเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รับเงินล้าน ครับและยังมีเกณฑ์ชะตามีการยื้อแย่งต่อสู้ แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งม้าพยอง ท่านจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งดาบสองไขว้ ดังนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ครับถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ ชาวราศีพฤษภใช่หรือไม่นางอดีตชาติรออยู่ ครับรออยู่นานแล้วครับจัดหนักจัดเต็มได้เลยสวัสดีครับ